สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุลแล้วก็กุมภ์ ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป Bi Weekly ความรักสำหรับครึ่งเดือนหลังกัน ก็ตั้งแต่วันที่ 17 ไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2566 สำหรับคนโสด ในช่วงนี้มีโอกาสทางความรักครั้งใหม่เข้ามานะคะ ตัวคุณเนี่ยไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะว่าจะได้เจอโอกาสตรงนี้นะคะ ความรักครั้งใหม่สามารถเข้ามาได้จากในเรื่องของการงาน การเดินทางนะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยเขาสามารถที่จะเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนา หรือว่าเป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณได้ เป็นคนที่มีความมั่นคงมากๆเลยอะในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของฐานะนะคะ บางคนเนี่ยเจอกันในเรื่องของการงานใช่ไหม คนคนนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะเป็นในรูปแบบของเจ้านายนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าเรา มีความภูมิฐานมากกว่าเรา แล้วก็สามารถเป็นลูกค้าก็ได้นะ เป็นคนที่แบบมีอิทธิพลกับเรามากๆอย่างเงี้ยนะคะ เขาคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นคง แล้วก็เป็นคนที่มีความ balance ในตัวเองสูงนะ แล้วก็บางคนเนี่ยออกแนวเหมือนกับเพิ่งจบความสัมพันธ์มาหมาดๆ เขายังมีความเศร้า ยังมีความรู้สึกว่ายังไม่สามารถที่จะ move on จากความเจ็บปวดได้นะคะ เขารู้สึกว่าการได้มาเจอกันกับคุณเนี่ยมันเป็น จังหวะเวลาเป็นโมเมนต์จริงๆที่ทำให้เขาอะได้เปลี่ยนมุมมองชีวิตของตัวเอง คุณมีความเป็นตัวของตัวเองที่สูงมากๆ มีความ unique ในตัวที่สูงมากๆ แล้วพอได้มาเจอได้มาคุยกับคุณเนี่ย มันเหมือนกับได้ไปปลดล็อกหลายๆอย่างในความคิดของเขาอะนะคะ คุณได้ทำให้โลกของเขาเปลี่ยนไป แล้วมันกลายเป็นว่าเขาค้นพบตัวเองในมุมใหม่ๆ แล้วก็มีความสุขในชีวิตมากขึ้นนะคะ เขาเลยมองว่าคุณเนี่ยเป็นโอกาสใน อนาคตของเขาอะได้ แล้วก็ยังอยากที่จะทำความรู้จักกับคุณ อยากที่จะ ทำความเข้าใจความเป็นคุณอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆนะคะ คนที่เราพูดถึงเนี่ยเขาสามารถที่จะเป็นชาวธาตุดินได้นะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร หรือว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีกรกฎก็ได้นะคะ คนคนนี้เรามองว่าเขาเป็นคนที่รักมั่นคงนะ คือถ้าเขาชอบใครเนี่ย คนคนนี้คือจะเป็นคนที่แบบพยายามหนักมากนะคะ ทุ่มเทสายเปย์เลยอะคือพร้อมถึงไหนถึงนั่น ไม่ว่าคุณอยากที่จะได้อะไร เขาพร้อมที่จะทุ่มเทให้ทุกอย่างนะคะ ขออย่างเดียวคืออย่ามีเรื่องนอกใจ คนคนนี้ยอมหมดทุกอย่างจริงๆ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก Enthusiasm นะคะ ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นที่กำลังจะถูกพัฒนาเนี่ย มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่น่าตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าคุณสองคนเป็นขั้วที่มันต่างกันอะมันเหมือนกับคุณจะต้องมีเฟสที่เราจะต้องเรียนรู้ในตัวกันและกัน คุณจะได้เห็นมุมที่มันแปลกมากๆนะคะ อย่างตัวคุณเนี่ยเรามองว่าคุณก็เป็นคนที่แบบร่าเริงสดใส เป็นคนที่ไม่กลัวอะไร เป็นคนที่แบบชอบการผจญภัย ชอบทำนู่นทำนี่เนาะ มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณน่ะมีความ carefree มีความแบบไม่สนโลกอะไรอย่างเงี้ย แล้วตัวคนที่เขากำลังจะเข้ามา เขาเป็นคนที่มีกรอบในชีวิตอยู่ตลอดเวลานะคะ มีการวางแผน มีการแบบสร้างเป้าหมาย ต้องทำอันนี้ให้ได้ภายในอาทิตย์นี้นะ อะไรอย่างเงี้ย คือคนคนนี้เขาจะมีรูปแบบการใช้ชีวิตแบบ pattern แล้วพอมาเจอกับคุณน่ะ มันเหมือนเขาจะต้องเรียนรู้การปรับตัวให้เข้ากับคุณให้ได้ ตอนแรกมันอาจจะยาก แต่ว่า มันเป็นเรื่องของการที่คุณสองคนจะต้องพยายามทำความรู้จักกัน แล้วก็ต้องพยายามที่จะเอาโลกของเขาอะมาอยู่ในโลกของเรา แล้วก็เอาโลกของเราไปอยู่ในโลกของเขาให้ได้นะคะ มันจะต้องมีการพยายาม balance กันในความสัมพันธ์ตรงนี้เนาะ Romantic feelings นะคะไพ่ขึ้นมาเลยเนาะว่าความรู้สึกที่เขามีให้กับเราอะมันเป็นความรู้สึกแบบโรแมนติก มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับผีเสื้อบินวนอยู่ในท้องอะคือมันไม่ใช่ความรู้สึกที่ เป็นเพื่อนธรรมดา หรือว่าเป็นคนรู้จักธรรมดา มันเป็นความรู้สึกว่าอยากทำความรู้จักเรามากๆ อยากที่จะสานต่อความสัมพันธ์ เพราะเขารู้สึกดีกับเราในแง่ที่ว่าเป็นแฟนกันในอนาคต เป็นคนรักกันในอนาคต มันไม่ใช่คนที่แบบ อุ๊ย เราอยากที่จะได้ไปเป็น partner ธุรกิจหุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้เป็นในรูปแบบนั้นนะคะ Heart to heart conversations คนคนนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าตกหลุมรักการคุยกับคุณมากๆเลย เขารู้สึกว่ายิ่งคุยกับคุณแล้วอ่ะ ยิ่งรู้สึกสนุก ยิ่งรู้สึกว่าเขา มีคนที่แบบ รับฟังเขาจริงๆ เข้าใจถึงปัญหาของเขา แล้วก็ไม่ judge เขา ต่อให้บางทีอย่างเงี้ย คุณอาจจะดูไม่ได้มีความเป็นผู้ใหญ่มากพอนะคะ คุณดูเป็นคนที่แบบไม่สนโลก ไม่แคร์โลก เป็นคนที่ carefree เป็นคนที่แบบไม่มีกฎเกณฑ์ในการใช้ชีวิต แต่ว่าพอมานั่งคุยกันจริงๆแล้วอ่ะ เขารู้สึกว่าคุณมีความลึกซึ้งมากกว่านั้น เพียงแต่ว่าบางทีด้วยความที่คุณน่ะมีความ รักอิสระมากๆนะคะ มันก็เลยทำให้คุณไม่ได้โชว์ด้านที่มันลึกซึ้งตรงนั้นออกมา คุณโชว์แต่ด้านที่มันแบบ สดใสร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าคุณเนี่ยซ่อนด้านที่แบบเป็นคนคิดลึกมากๆ เป็นคนที่แบบก็มีการวางแผนนะ มีการที่แบบ รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่ายิ่งคุยกันอ่ะ มันยิ่งได้เห็นด้านต่างๆของคุณ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ คือคุณสองคนเข้าใจกันได้มากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม มันเป็นเหมือน connection หนึ่งที่เขารู้สึกว่าหาได้ยากมากๆเลยอ่ะ แม้กระทั่งคนเก่าๆในชีวิตของเขา แฟนเก่าคนรักเก่า ต่อให้จะรักกันแค่ไหน ต่อให้จะแบบ สานต่อความสัมพันธ์กันมานานแค่ไหนอะแต่ว่าเขายังไม่เคยได้ไว้แบบเนี้ยจากคนเหล่านั้นเลย แต่ว่าพอมาเจอกับคุณน่ะ มันเหมือนกับ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เวลาในการทำความรู้จักกันมากอะแต่ว่าทุกอย่างมันดูลงล็อกมากๆ ทุกอย่างมันดูใช่ไปหมดเลยนะคะ ฮันนีมูนความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ย ดูท่าทางแล้วจะได้มีการพัฒนาต่อไปข้างหน้าแบบ smooth มากๆนะคะ จะได้พัฒนากันต่อแบบที่คุณเองอ่ะก็สามารถสัมผัสได้นะว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มัน real แล้วก็เขาอ่ะจะใส่ความพยายามในความสัมพันธ์ตรงนี้ทำให้คุณเห็นว่าเขาอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไปต่อข้างหน้าในรูปแบบของการเป็นคนคุยหรือว่ามีการพูดถึงอนาคตว่าเขาอะอยากที่จะได้เจอความรักแบบไหนนะคะ มันจะมีการ treat คุณที่พิเศษมากกว่าคนอื่นๆ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับครึ่งเดือนหลัง เดี๋ยวเราขอไปต่อนะกับความสัมพันธ์ของคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกัน สำหรับคนที่มีคนคุย ความสัมพันธ์ในช่วงที่ผ่านมาระหว่างคุณกับคนคุยเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดูจะลองเชิงกันอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ตัวคนคุยของคุณเขาเป็นคนที่ ชอบเล่นเกมในความสัมพันธ์น่ะ คนคนนี้คือเรารู้สึกว่าจากไพ่จากไวบ์ที่เราได้นะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ โปรไฟล์ดีนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตสูงพอสมควรเลยอะบางคนถึงกับขั้นที่ว่าเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่ามีตำแหน่งหน้าที่การงานดี แล้วก็ฐานะเองก็ดี ไม่ใช่คนที่แบบเดือดร้อนในเรื่องของการเงิน มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขามีภาษีดีกว่าคนอื่นๆในชีวิตของคุณ เขาก็เลยรู้สึกว่าถ้าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะต้องมีการพัฒนา มันจะต้องเป็นฝ่ายคุณน่ะที่แสดงให้เขาเห็นว่าคุณต้องการเขามากแค่ไหน เขาจะไม่ใช่ฝ่ายที่ take action จะไม่ใช่ฝ่ายที่พยายามเลยในความสัมพันธ์นะคะ มันจะเหมือนกับ คุณสามารถสังเกตได้ตลอดเวลาว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันมีตัวคุณเป็นหลักที่จะพยายามพุชความสัมพันธ์ให้ไปต่อ คุณจะเป็นฝ่ายที่ ทักไปคุยก่อน หรือว่าเป็นฝ่ายที่พยายาม take action ก่อน ซึ่งเรามองว่าตรงนี้คุณก็ไม่ได้ถือนะ เพราะคุณก็มีความสมัยใหม่พอสมควร คุณก็มีความแบบ เอ้ย ถ้าเราชอบอะเดี๋ยวเราทักไปเอง เดี๋ยวเราจัดการเอง อะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ไม่มาย แต่มันเหมือนพอนานๆเข้าอะ คุณก็รู้สึกว่า เหนื่อยจังเลยกับความสัมพันธ์ตรงเนี้ยที่เราพยายามอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ จนมันกลายเป็นจุดที่ทำให้คุณเนี่ยเริ่มรู้สึกปลง เริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันไม่ควรที่จะไปต่อข้างหน้าดี เพราะยิ่งเราพยายามแค่ไหน มันมีแต่เราอะที่เหนื่อยนะคะ พอคุณคิดได้แบบนั้นน่ะ เรามองว่าคุณหันกลับไปโฟกัสกับชีวิตของตัวเองมากกว่า หันกลับไปโฟกัสกับหน้าที่การงาน โฟกัสกับในเรื่องของความมั่นคงของตัวเอง บางคนเนี่ยคุณมี hobby เนาะ ก็มีกิจกรรมยามว่างของคุณนะคะ บางคนเนี่ยออกแนวเหมือนกับทำขนมเนาะ หรือว่ามีการพยายามอ่านหนังสือ พยายามที่จะแบบทำ หลายๆอย่างอะที่จะทำให้ตัวเองไม่ต้องฟุ้งซ่าน แล้วคุณเองก็ยังมีการแบบอัปเดตในโลกโซเชียลว่าเราทำอะไรบ้าง บางคนอวดขนม อวดต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วฝ่ายคนคุยของคุณเนี่ยเขาก็เห็นว่าคุณก็ยังสามารถใช้ชีวิตได้โดยที่ไม่มีเขาอะ เขาเห็นว่าคุณก็มีความสุขกับการทำ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง คุณ enjoy กับการใช้ชีวิตของคุณมากๆ จนเขารู้สึกว่า อ้าว แล้วฉันล่ะ คือมันกลายเป็นความรู้สึกที่แบบ เขา ตกใจที่ทำไมคุณก็ดูแคร์เขานี่ แต่ทำไมอยู่ไม่อยู่ก็เหมือนไม่มีความรู้สึกอะไรอีกแล้วล่ะ ทุกอย่างมันดูเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลย จนเขาตั้งรับไม่ทัน ตอนนี้คือเขาพยายาม ดูสถานการณ์อยู่นะคะว่าควรที่จะทำยังไงดี คือเขาไม่เคยเจอกับอะไรแบบนี้มาก่อนอะมันเหมือนกับส่วนใหญ่ในความสัมพันธ์มีแต่เขาที่เป็นฝ่ายเล่นเกม เป็นฝ่ายที่แบบหันหลังให้คนทุกคน แต่ว่าพอมาเจอเองอย่างเงี้ย มันเลยทำให้เขาทำตัวไม่ถูก เขาพยายามที่จะ ดูสถานการณ์ว่าเขาควรที่จะทำยังไง ถามว่าในสายตาของเขาแล้วอะคุณเป็นคนยังไง บอกได้เลยนะคะว่าในสายตาของเขา เขามองว่าคุณเป็นคนที่ดีมากๆ คนหนึ่งในชีวิตของเขา เป็นโอกาสที่เขารู้สึกว่ายังอยากที่จะเก็บไว้ในชีวิต เป็นคนที่เขารู้สึกว่า เป็นคนที่ดีมากๆอะ เป็นคนที่ ยอมเขา เข้าใจเขา เป็นคนที่ พยายามหนักในการที่จะมีเขาอยู่ในชีวิตอะเขามองเห็นความพยายามของคุณ แล้วเขารู้สึก appreciate มากๆกับสิ่งที่คุณทำ บางคนเนี่ยคือคุณสองคนคุยกันมาในระยะเวลาที่นานพอสมควร เขาเห็นความมั่นคงตรงนี้ของคุณนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาไปแล้วอะการได้คุยกับคุณหรือว่าการมีคุณทักเขาไปเรื่อยๆอะมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีค่า เขาเป็นคนที่ได้รับความรัก เขาชอบสิ่งที่คุณทำให้เขามากๆนะคะ เรามองว่าคนคนนี้ไม่ปล่อยคุณนะ ต่อให้บางทีมันอาจจะมีช่วงเวลาที่เงียบหายกันไป แต่เขาจะมีการแอบมองแอบดูแอบส่องคุณอยู่ตลอดเวลาว่าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ คุณกำลังคุยกับคนอื่นอยู่หรือเปล่า หรือว่าตอนนี้คุณมีปัญหาอะไรไหม คือเขาจะพยายามอยากที่จะรู้เรื่องราวในชีวิตของคุณมากๆ แต่ด้วย nature ของเขาอะเป็นคนฟอร์มจัด เป็นคนที่แบบชอบเล่นเกมในความสัมพันธ์ เขาจะไม่พยายามแสดงออกอะไรมากมายนะคะ จะพยายามเก็บเอาไว้ จนถ้ามันถึงที่สุดแล้วอะจะยอมเป็นฝ่าย take action เอง แล้วการ take action ของเขาอะจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าแบบตกใจนะ อยู่ไม่อยู่ทักมา แล้วก็อยู่ไม่อยู่มาหาคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็นอะไรที่คุณไม่สามารถคาดเดาได้เกี่ยวกับคนคนนี้นะ คนคุยของคุณนะคะ เขาสามารถที่จะเป็นชาวธาตุดินได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันย์แล้วก็มังกร หรือว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีกรกฎก็ได้ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก ไพ่ใบแรกที่เราได้ success นะคะ ในตอนนี้เนี่ยคุณพยายามที่จะโฟกัสไปกับหน้าที่การงาน ความมั่นคงความสำเร็จของตัวเอง แล้วสิ่งเหล่านี้มันเข้ามาตอบแทนคุณนะคะ ยิ่งคุณพยายามแค่ไหนชีวิตของคุณก็จะดีมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วสิ่งเหล่านี้มันดึงดูดทำให้ตัวคนคุยของคุณเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีค่า คุณไม่ได้พยายามวิ่งไล่ตามเขาอย่างเดียว แต่คุณน่ะก็ยังสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ สามารถที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองได้ทำให้ชีวิตของตัวเองอ่ะมันดีได้นะคะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าไม่ใช่ทุกคนน่ะที่ มันจะทำได้แบบนี้ เขาอยากที่จะ เก็บคุณไว้อยู่ในชีวิต เขาอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต เป็นคนที่เขาอยากที่จะสานต่อความสัมพันธ์ด้วยมากๆนะคะ Past life relationship ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยมันเหมือนมี connection บางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกได้ว่าคุณสองคนเคยรู้จักกันมาก่อน มันเป็น energy ที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถตัดคนคนนี้ออกไปจากชีวิตได้ ตั้งแต่ได้เจอกันมันคือความรู้สึกผูกพัน มันคือความรู้สึกว่าเราสองคนอะเวลาอยู่ด้วยกันมันมีความเย็น มันมีความ คุ้นเคยอะการคุยกันมันไม่มี dead air นะคะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่ของคุณนะคะ แล้วไพ่ก็เข้ามา confirm ให้นะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนเนี่ยมันเป็น connection ที่มาจากอดีตชาตินะคะ คุณสองคนเคยเจอกันมาก่อน Release your ex นะคะ เรามองว่าบางอย่างในชีวิตของคนคุยของคุณน่ะ มันเป็นปมที่ทำให้เขาไม่สามารถที่จะมาพัฒนาความสัมพันธ์ได้ง่ายๆ บางคนเนี่ยมีปมในเรื่องของความรักนะคะ เป็นความรักแบบ แฟนเก่าๆของเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วจบกันไม่สวย จบกันแบบที่เขาเสียใจ ทรมานมากๆ suffer มากๆกับการสูญเสียหรือว่า suffer มากๆกับการโดนถูกหักหลัง มันก็เลยทำให้เขาใช้เวลา เขาต้องมีการทดสอบหนักมากเลยอะกว่าที่จะได้คบกับใครคนหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วมันเหมือนกับส้มหล่นมาตรงคุณอะคือคุณเข้าไปในชีวิตของเขาในจังหวะที่เขาไม่ใช่คนที่เชื่อใจใครง่ายๆอีกแล้วนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณเจอกับแบบบททดสอบที่เยอะมากๆเลยกับคนคนนี้ เวลาที่เขาเล่นเกมกับคุณบางทีเขาก็ดูเหมือนกันนะว่าคุณจะสามารถทนไปได้อีกนานแค่ไหนหรือว่า คุณเนี่ยจะเป็นคนดีจริงๆหรือเปล่านะคะ สิ่งเหล่านี้มันเหมือนกับทำให้เขากลายเป็นคน manipulative ไปได้ แต่ว่าเรามองว่าการได้มาเจอกับคุณน่ะ มันทำให้คนคนนี้ลืมกับอดีตเก่าๆไปได้เยอะเลยนะ ความจริงใจของคุณ ความซื่อสัตย์ของคุณน่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่าไม่ใช่คนทุกคนที่จะเป็นคนที่แย่นะคะ เพียงแต่ว่าบางทีมันอยู่ที่โชคชะตา มันอยู่ที่พรหมลิขิตด้วยเหมือนกันที่จะเหวี่ยงคนที่ดีมาเมื่อไหร่ Codependency นะคะ ตัวคนคุยของคุณเนี่ยเป็นคนที่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีความรักคนคนนี้เป็นคนที่แบบติดแฟนมากๆ แล้วก็เป็นคนขี้หึงขี้หวงมากๆนะคะ เขารู้สึกว่าตรงเนี้ยมันก็เป็นข้อเสียของเขาเหมือนกันนะ แล้วเขาก็พยายามที่จะไม่แสดงออก คนคนนี้เขารู้สึกกับคุณมากๆนะคะ แล้วก็บางทีอะเวลาที่มีคนเข้ามาหาคุณ เวลาที่คุณไปคุยกับคนอื่น มีคนมาไลค์รูปของคุณนะคะ เขารู้สึกไม่พอใจนะ ไม่ happy หึงมากๆด้วย เนี่ยดูสิเป็นไพ่แบบ The Tower ขึ้นมานะคะ เขาหึงมากๆเลยอะแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นเขาอะเขาไม่แสดงออกมาหรอกถึงความหึงหวง แต่จะอาศัยแบบนิ่งไป หรือว่าจะทำเป็น บางทีมีการใช้คำพูดว่าแบบอุ๊ยตัวเองอะตัวเขาอะไม่ดีอย่างงู้นไม่ดีอย่างนี้ละสิอะไรอย่างเงี้ยคือมีการประชดประชันเกิดขึ้นนะคะเขาพยายามอยากที่จะลดละเลิกนิสัยแบบนี้นะแต่เขาก็รู้สึกว่าก็ไม่สามารถทำได้สักทีนะคะเขาอะอยากที่จะลดละเลิกนิสัยตรงเนี้ยไปได้ก่อนที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เพราะเขารู้สึกว่ามัน toxic อะเขาเองก็เหนื่อยที่จะต้องเป็นนิสัยแบบนี้เหมือนกันนะคะเขารู้ว่ามันไม่ดีกับความสัมพันธ์ในระยะยาว อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับครึ่งเดือนหลังเนาะเดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่ สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักในช่วงนี้เนี่ยจะมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะในช่วงที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักมีการติดขัดเกิดขึ้นเพราะว่าคุณสองคนไม่เข้าใจในพื้นฐานชีวิตของกันและกันมันมีการที่คุณสองคนมองโลกในมุมที่มันต่างกันโดยสิ้นเชิงตัวคนรักของคุณด้วยความที่เขาเติบโตมาในครอบครัวที่มีความ well off คือไม่จำเป็นที่จะต้องขวนขวายอะไรมากมายทุกอย่างมีพร้อมทุกอย่างมีครบในทางกลับกันคุณโตมากับครอบครัวที่ไม่ได้สบายมากอะคือต้องพยายามกันมากๆนะคะมันก็เลยทำให้คุณสองคนมีมุมมองการมองชีวิตการใช้ชีวิตที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง แล้วคนรักของคุณเขาไม่เข้าใจถึงความ struggle ของคุณ คนรักของคุณไม่เข้าใจว่าทำไมคุณจะต้องพยายามหนักมากๆในการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตทำไมคุณต้องพยายามหนักมากๆในการที่จะทุ่มเทแรงกายแรงใจไปกับการ ได้ตำแหน่งทำไมคุณต้องพยายามหนักมากในการที่จะแบบเก็บเงินคนรักของคุณไม่เข้าใจคุณพอคุณพยายามอธิบายให้เขาฟังอ่ะมันกลายเป็นว่าคำอธิบายของคุณเป็นเหมือน excuse สำหรับเขาอ่ะเป็น เขาเรียกว่าข้ออ้างนะคะคือคนรักของคุณเขาจะรู้สึกว่าแบบทำไมอ่ะทำไมอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาเขาจะไม่ได้แบบเข้าใจคุณโดยทันทีทันใดแต่ว่าพอมาในช่วงนี้นะคะสิ่งที่เขาตั้งคำถามกับคุณน่ะมันเป็นสิ่งที่เขาจะต้องเผชิญหน้า เขาจะเจอกับเรื่องราวที่เขารู้สึกว่ามันยากจังเลยในเรื่องหน้าที่การงานของเขาหรือว่าในเรื่องของการเงินของเขาเจอกับอุปสรรคที่เขารู้สึกว่า ไม่เคยเจอมาก่อนเลยอะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องแก้ปัญหายังไงดีนะคะแต่ว่าพอได้มาคุยกับคุณแล้วอะคุณเคยเจอกับปัญหาแบบนี้มาก่อนคุณรู้สึกว่าอ๋อก็ต้องแก้ปัญหาอย่างนี้สิ1 2 3 4พอเขาได้ยินคำพูดของคุณหรือว่าได้มีการคุยกับคุณเสร็จปุ๊บอะเขารู้สึก Amazing มากๆเลยอะที่ ได้ความเห็นแบบเนี้ยจากคุณ เพราะเขาคิดไม่ถึงว่าคุณจะมีด้านที่มันแบบลึกซึ้งขนาดนี้นะคะ เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าคุณจะสามารถที่จะแบบมองโลกได้กว้างขนาดนี้อ่ะเขารู้สึกผิดมากเลยนะกับคำพูดหรือว่าสิ่งที่เขาเคยพูดกับคุณเอาไว้ เขารู้สึกผิดมากๆ แล้วเขารู้สึกว่าแบบโหโคตรโชคดีเลยอะที่ได้มาเจอกับคุณนะคะ คุณเป็นคนที่อาจจะดูไม่เข้าใจโลกนะ แต่กลับกลายเป็นคนที่เข้าใจโลกแบบลึกซึ้งที่สุด เข้าใจถึงความลำบากของคนได้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้คนรักของคุณน่ะเขาเริ่มที่จะเข้าใจว่าเรื่องราวต่างๆทำไมคุณถึง take action ไปในทิศทางนั้นนะคะ จากเมื่อก่อนน่ะที่ไม่ได้เปิดใจรับฟังอะไรคุณเลย แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าเขาเปิดใจรับฟังคุณมากขึ้น ยกตัวอย่างนะ เมื่อก่อนคนรักของคุณอาจจะไม่เคยเข้าใจเลยว่าทำไมอ่ะคุณถึงจะต้อง พยายามเก็บเงินให้ได้วันละ10 บาท 20 บาท แต่ว่าพอวันหนึ่งที่ เนี่ยค่าบ้านทุกอย่างขึ้นหมดเลยดอกเบี้ยเพิ่มมากขึ้น แล้วตัวของเขาอ่ะไม่เคยลำบากมาก่อน ไม่เคยเจอปัญหาติดขัดในเรื่องการเงิน แล้วต้องมาอยู่ใช้ชีวิตด้วยตัวเองให้ได้ โดยที่ไม่ไปร้องขอความช่วยเหลือจากครอบครัว เขารู้สึกละว่าเฮ้ยติดขัดอะตอนเนี้ยต้องแบบรัดเข็มขัดหรือว่าถึงรัดเข็มขัดก็เงินไม่พอ แต่ว่าพอมาคุยกับคุณอะคุณที่เจอกับปัญหาแบบเนี้ยมาโดยตลอด เติบโตมากับครอบครัวที่ไม่ได้รวยมาก เป็นครอบครัวที่ต้องพยายามหนักมาก คุณเจอปัญหาแบบเนี้ยมาทางชีวิตของคุณ คุณรู้สึกละ เนี่ยนะ สิ่งที่ยูจะต้องทำอ่ะ คือเอาเงินเก็บออกมา หรือว่าเนี่ย อันเนี้ยมันคือข้อดีนะ ของการมีเงินเก็บ ต่อให้เก็บวันละ10-20 บาทเนี่ย แต่มันก็คือเงินนะ อะไรอย่างเงี้ย คือคุณอะทำให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เขาเคยเชื่อมาโดยตลอดทั้งชีวิตของเขาอะ มันไม่ใช่ความจริงนะคะ มันเหมือนกับโลกของเขาอะ มันถล่มเลยเหมือนกันนะ ความเชื่อบางอย่างของเขามันถล่มไปเลยอะ เขารู้สึกว่าการที่เขาเคยทำตัวไฮโซ การที่เขาเคยทำตัวแบบอุ๊ยหัวสูงมากๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันคือสิ่งที่ผิดมาโดยตลอด ในทางกลับกัน คนที่ใช้ชีวิตแบบ humble มากๆ สมถะมากๆ ใช้ชีวิตแบบ ไม่แสดงออกมากๆอย่างคุณน่ะ กลับกลายเป็นคนที่แบบสามารถที่จะ อยู่รอดได้ในทุกๆสถานการณ์ อันเนี้ยมันคือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าแบบ โห เขารู้สึกผิดมากๆอะกับสิ่งที่เขาเคยพูดหรือว่าเคยทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนะคะ แล้วเรามองว่าคนรักของคุณอะหลังจากที่เขาเจอเหตุการณ์แบบนี้เสร็จปุ๊บอะมันเหมือนกับเขามีแนวคิดที่เปลี่ยนไปเลยนะ แล้วมันทำให้คุณสองคนเนี่ย สนิทกันมากขึ้น เพราะว่าคุณเริ่มที่จะมีการมองโลกไปในทิศทางเดียวกัน คนรักเข้าใจคุณมากขึ้น แล้วเขาก็รู้สึกเหมือน respect คุณมากขึ้นอะเคารพคุณมากขึ้น เพราะเขารู้สึกว่าคุณอะมีอะไรในตัวอีกเยอะ แล้วก็เขาได้เห็นด้านที่เป็นผู้นำของคุณแล้วอะแล้วเขารู้สึกอุ่นใจมากๆเลยกับการที่มีคุณคอยไกด์ทางเขา มีคุณคอยแบบ อันนี้คือสิ่งที่ดีนะ อันนี้คือสิ่งที่ไม่ดีนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ gratitude ตัวคนรักของคุณเขารู้สึกขอบคุณคุณมากๆเลยนะ กับการที่คุณเนี่ยคอยบอกทางหรือว่าคอยเตือนเขาอยู่เสมอตลอดเวลาในสิ่งที่เขาทำผิดหรือว่าอะไรที่ไม่ดีคุณก็คอยบอกเขาตรงๆทำให้เขาอะ เป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็การที่คุณไม่ทิ้งเขาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ ต่อให้เขาอาจจะทำตัวดื้อทำตัวไม่น่ารักแค่ไหน แต่ว่าคุณก็ยังพยายามที่จะคอยช่วยเหลือเขาอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้อาจจะมีบ่นไปบ้าง Finances and Career นะคะ ปัญหาที่คนรักของคุณเจออยู่อ่ะ มันคือปัญหาในเรื่องของการเงินแล้วก็การงาน เป็นปัญหาที่คุณเจอมาโดยตลอดเนาะ มันคือสิ่งที่คุณเนี่ยรู้สึกว่าเคยชินแล้วนะคะ Two of Pentacles เคยชินมากๆ เพราะว่าเจอมาตลอดเลยทั้งชีวิตบางคนนะคะ คุณไม่รู้สึกเซอร์ไพรส์ คุณไม่รู้สึกว่าแบบ น่าตื่นเต้นจังเลย หรือว่ากลัวจังเลย ในทางกลับกันคนรักของคุณนะคะ เขามีความเป็น King of Pentacles มีความสบาย มีความเป็นลูกคุณหนูนะคะ สะดวกสบายมากๆชีวิตของเขา แต่ว่าพอวันหนึ่งมาเจอวิกฤตตรงเนี้ย พัวเข้าไปทีเดียว เขารู้สึกว่าแบบ โอ๊ย เอาไงต่อดี ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อเลยอะหมดแบบว่าทิศทางที่จะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะ ดูสิ คนสองคนนะคะ Playfulness นะคะ ในช่วงนี้เนี่ย คนรักของคุณด้วยความที่เขาดูเศร้าๆนะคะ เรามองว่าคุณพยายามที่จะ cheer up เขานะ คุณพยายามที่จะแบบเล่นสนุก พยายามที่จะทำให้เขารู้สึกดีขึ้นนะคะ เขารู้สึกผิดกับคุณนะ เขาอาจจะไม่กล้าแบบแผลงฤทธิ์อะไรมากมายในช่วงนี้นะ คือเขาจะพยายามทำตัวเป็นเด็กดีให้คุณเห็นนะคะ แต่ว่าเราเชื่อนะว่าคุณเนี่ยน่าจะสามารถเอาด้านที่มันขี้เล่นหรือว่าด้านที่เป็นเด็กๆของคนรักของคุณกลับคืนมาได้ในเร็วๆนี้นะ Children นะคะ บางคนมีเรื่องที่เกี่ยวกับลูกเข้ามานะคะ เกี่ยวกับลูก เกี่ยวกับเด็กๆในบ้านอะที่เข้ามามีอิทธิพลนะคะ ก็อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุก็ได้นะ คืออย่างคุณอย่างเงี้ยเมื่อก่อนอะคุณอาจจะเคยเป็นคนที่แบบเหมือนดูแลลูกอะไร แล้วคุณรู้สึกว่าแบบโหเหนื่อยมากๆเลยอะไม่มีเวลาเป็นของตัวเองนะคะ คุณพยายามที่จะบอกคนรักของคุณถึงปัญหาที่คุณกำลังเจออยู่แล้วคนรักของคุณเนี่ยไม่เข้าใจคุณน่ะเขารู้สึกว่าสิ่งที่คุณพูดหรือว่าสิ่งที่คุณพยายามที่จะบอกเขาอะมันคือสิ่งที่ไม่ได้สำคัญอะไรมากมายเรื่องของเขาสำคัญกว่าอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอวันหนึ่งคุณอาจจะไม่สบายหรือว่ามีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นแล้วทำให้คนรักของคุณต้องดูแลลูกเองณตอนนั้นน่ะเขารู้สึกว่าแบบโอ้โฮอยากจะกราบคุณเลยอะเพราะว่าสิ่งที่คุณเจออยู่อะเขาได้มาเจอเองได้มาผจญเองนะคะแล้วเขารู้สึกว่าแบบ เออสิ่งที่เขาเคยพูดกับคุณน่ะมันเข้ามากระทบใจเขาอย่างจังเลยอะคือมันเหมือนกับแทงใจดำเขาเลยเขารู้สึกว่าไม่ง่ายเลยในการที่จะเป็นคุณน่ะแล้วเขารู้สึกว่าคุณเก่งจังเลยที่คุณสามารถผ่านจุดตรงเนี้ยมาได้โดยที่ตัวเขาไม่ได้ support อะไรคุณเลยหรือว่า ไม่ได้ให้ความช่วยเหลืออะไรคุณมากมาย มันเหมือนเขารู้สึกว่าแบบเคารพคุณมากอะในสิ่งที่คุณเจอแล้วคุณยังสามารถที่จะทำครอบครัวให้เป็นครอบครัวได้หรือว่าคุณยังสามารถที่จะแบบ ใช้ชีวิตของคุณได้ด้วยดีมากๆอะนะคะเขารู้สึก Amazing มากๆเลยนะ แล้วก็ ตัวคนรักของคุณนะคะเขาสามารถที่จะเป็นชาวธาตุดินได้นะก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศี พฤษภกันแล้วก็มังกรหรือว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีกรกฎก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์สำหรับครึ่งเดือนหลังนะคะการพยากรณ์ไม่มีอะไรที่มันจะตรงเต็ม 100% อย่างมากสุดก็ 70-80% หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้อยากให้ฟังแบบใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมกันถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe Channel BOBBI'S Tarot ด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไปวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกันเจอกันคลิปต่อไปค่ะ